เออคูณสิบยัดแค่ คูณสิบ เอาสิยังไม่รู้แล้วรู้รอดดิแสนเปล่าดิแสน เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม พยัคฆ์แห่งโชคลาภหรือว่า Fortune Tiger นะครับผมแหม่ มาจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยเสือคำรามเนี่ยจัดซะหน่อยนะครับผมมา เริ่มเบรกกันที่สักห้าบาทกันก่อนเลยทุนมาทุนหนึ่งร้อยนะครับผม มา มาแล้วผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมหนึ่งร้อยชิวๆไปเบเบครับผม ชิวๆเบเบไปก่อนฮะ ชิวๆอุ้ยแล้วแต่คุณซีบิก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห ถือว่าเอาอยู่ถือว่าเอาอยู่ถือว่าเอาอยู่นะถือว่าเอาอยู่นะไปครับผม ถือว่าเอาอยู่ถือว่าเอาอยู่ ก็ถือว่าเอาอยู่ เขาจะมาเล่นๆแต่ไม่เล่นๆแล้วไงมันมาแบบว่าไม่เล่นแล้วไง ไปเซฟสิบทีก่อนเลยปะสิบทีกันก่อนเลยไปครับผม ไปสักสิบทีก่อนนะผมไปสักสิบทีก่อน โอ้โหแถวสวยอีกแล้วมาคูณสิบ มาคูณสิบแถวแถวอย่างสวยสองพันสองร้อย หุย สวยจัด เป้ง โอ้โห โอ้โหของจริงของจริง ห้าพันห้าร้อยแล้วผมมามาขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยมาแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้น มาแต่ละดอกสวยๆทั้งนั้น เอาว่ะเอาว่ะ สามหมื่น สามหมื่นว่ะไปครับผมเบ็ดร้อยเลยทั้งนั้นอะ เอา โอเคสองพันสองพันได้อยู่เทอร์โบไป หุยมาแต่สวยๆจริงนะเนี่ยทำไปเล่น มาแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อือหือ
Nice.
อ้าว ชิบหายไม่ออกแล้วเอาดิห้าร้อยดิเอาดิเอาห้าร้อยเลยเอาดิ อืมหนึ่งหมื่นโอเค เออคูณสิบยัดแค่ คูณสิบ เอาสิให้มันรู้แล้วรู้รอดไปดิแสนเปล่าดิแสนแสนแปดพัน โอ้โหไม่มาเลยทีนี้ เอาไปสักสิบทีไป ไม่มาเลยทีนี้ เอาเมื่อกี้ยังแตกรัวๆอยู่เลยเฮ้ย โอ้โห ไม่มาเลยไม่มาจริงอะ สิบที สิบที เออเอาสิเอาสิ เอาสิ มันต้องมีแตกบ้างเลยวะ เออ มันต้องมีแตกบ้างแล้ววะ ก็พอเลยดีกว่าก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม สองแสน โอ้โห